คนหัวใจล่มละลายความคิดถึงคันหนึ่งแต่เขาอยากให้เขานั้นมีแต่เรา
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็พบกับผมคนเดิมนะครับ ก็อัปเดต patch ใหม่
สุขที่ไหนมาลายไม่เอา
เอ้ยเหี้ย
โดนทิ้งเมื่อไรต้องเช้าได้
อัปเดต patch ใหม่มา ยังไม่ได้เก็บเวลเลยนะครับ ตอนนี้เลเวลตัน 50 แล้วนะครับ
ไม่ได้
แต่น่าจะเก็บง่ายอยู่นะ เห็นเขา 13-14 ชั่วโมงเขาก็ตันกันแล้วอะจาก 45 ไปอะ
รักเผาแหลกลา
แต่ต้องใช้เงินแลกไง ผมยังไม่เวลดีกว่า แล้วก็เวลลดตัน 200 นะครับ อันนี้ผมขอไม่อธิบายเรื่อง patch อะไรนะครับ ผมจะมาสอนวิธีขึ้นไปรับ quest ข้างบนเฉยๆ มันมี quest ใหม่ที่ต้องรับข้างบน ผมเคยสอนไปแล้วแหละง่ายๆ เคยสอนไปเมื่อปีที่แล้วอ่ะวิธีขึ้นตึกแบบเนี้ย ตั้งแต่ quest ยังไม่มาเลย เนี่ยวิธีขึ้นเนี่ย เรามาจอดชิดตึกแบบนี้นะ จอดชิดๆเลย แล้วหันหน้าเข้าตึกหน่อยนิดนึง
เสียเงินทองไม่ตายหากจะหามันคงไม่สายแต่จะเสียเธอไปจะตายคนหัวใจล่มละลายความคิดถึง
เอ้ยเหี้ยรถพุ่งสัตว์เอ้ยกูจะขยับนิดเดียว เอาหน้าชิดปุ๊บ แล้วก็โดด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 ไปเรื่อยๆโดดไปเรื่อยๆโดดไปเรื่อยๆ SP เยอะยิ่งได้เปรียบโดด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 แล้วก็เข้าตลาดรอครับ
ที่ไหน โดนทิ้ง
รอ SP เด้ง
ต้องเช้าได้
ง่ายๆ วิธีขึ้นตึกอย่างเงี้ย บางคนบ่นขึ้นยังไงสไปเดอร์แมนอะไร มันขึ้นง่าย เอาจริงๆอ่ะ
ไฟรัก
แค่ทำตามที่ผมบอกเนี่ย
นอนไม่เกรียม
เดี๋ยวจะบอกว่าเป็น quest อะไร เดี๋ยวจะบอก รอ SP ก่อนครับ แป๊บเดียวครับ รอไป SP หมดละ <laughs> ไป โดดต่อ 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 พอขึ้นมาก็กด X แค่นี้ครับ นี่ quest มันอยู่บนตึก ไม่รู้ใครก็สรรหานะครับ
ไม่ได้
แล้วก็กดรับไป
หัวใจคงจะโดนทานไฟรักเผาแหลกลาน
กดรับไป
เกรียมตาย
นี่ quest เป็นเซตนี้นะครับ เซต3นะครับ กดรับไปปุ๊บ รับ quest แล้วมันให้นี่
กันไป
มันให้หาของนี้
วัน
ปล่อยแม่งไม่ต้องรู้หรอกของอะไรอ่ะ
เสียก่อน
ต่อไปเราก็
ไหนยังไงเมื่อไรจะ
มาเข้าหน้าเว็บนะครับ
วอน
หน้าเว็บไซต์ Rebirth นะครับ
เธออย่าเพิ่งไป เสียเงินทองไม่ตายหากจะหามันคงไม่สาย
เห็นไหมวะ เว็บนี้
จะเสียเธอ
เราก็ login ใส่ ID เราไปปุ๊บ
คนหัวใจ
ใส่เรียบร้อยแล้ว
ละลาย
ก็ไปที่คูปองนะครับ
ความคิดถึงคันหนึ่งแต่เขา
เห็นไหมเนี่ย
ให้เขานั้น
เข้ามาที่คูปองแล้วมันจะมีกล่องของขวัญเนี่ย แล้วก็แลกรถอะไรบาบาบา
โดนทิ้ง
เราไม่ต้องสนใจครับ แลกรถ
ตายฉัน
เอ้ย มีรถใหม่ให้เขาดูหน่อยดีกว่า เดี๋ยวบอกไม่รีวิวเลย รีวิวแค่รถดีกว่า รถที่ใช้กุญแจแรกนะ
หัวใจคงจะโดนถ่านไฟรักเผาแหลกลาน
เอ้ย ที่ใช้ point แรกนะ point เนี่ย
ร้อนไหม้เกรียมตายทั้งเป็น
ผมมี10 point เอง เราไม่สนใจเรามาเรื่อง quest นี่ แลกไปปุ๊บ นี่ได้แล้ว เห็นไหมนี่ฟรีเขาเขียนอยู่ว่าฟรีไอ quest เมื่อกี้แหละ กดอย่างนี้นะปุ๊บเข้าไปที่ฟรีแล้วก็นี่ รับไป อันนี้ถ้าขึ้นอย่างนี้คือรับไปแล้วนะครับ แล้วก็มาที่เกมต่อครับผม
แต่เธอเป็น ฉันครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นะ
มาที่เกมต่อมาที่เกมต่อ
หัวใจคงจะโดนถ่านไฟรักเผาแหลกลานนอนไม่เกรียมตายทั้งเป็น
นี่ เป็นไง ของได้บานเลย โอ้โห
ถ้าหากจะทิ้ง
ทั้งคูณทั้งใบ 30%
กันไป
รับดิครับ รออะไร
ช้านิดนะรอวันให้ฉันนั้นตายเสียก่อน
โอ้โห แต่แลกเปลี่ยนไม่ได้นะครับ
ที่ไหนยังไงเมื่อไรจะไปพบใครไม่วอนวันนี้เธออย่าเพิ่งไป
ดูสิ ดูสิ ใบบัฟ พื้นที่เก็บไม่พอ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูแค่นี้ เดี๋ยวผมค่อยมารับ ไอ้พวกนี้เดี๋ยวผมค่อยมารับ แบต อู้ แจกดีอยู่ รอบนี้แจกดีอยู่ พวกนี้ไม่ต้องสนใจครับ อ่ะ พอได้ของมาแล้วครับ เราก็รับเซต
ไม่ต้องไม่ต้องต่อต่อต่อ
อ๋อ เลือกของรางวัล เหรอ อ๋อ สองอย่างนี้ให้เลือกหนึ่งอย่าง
ฉันก้าวเดินขึ้นไปบนขบวนสุดท้าย
อันนี้คืออะไรวะ บวกแม็ก 100
และหาที่นั่งดีๆจะมีคนข้างกาย
เชี่ยเอาอะไรดีเนี่ย เอาหลังคาแล้วกัน
เวลานี้ก็มีแค่เพียงฟ้าที่เปลี่ยน
โอ้โห ทิ้งแม่งเลยีเหี้ย
ส ไป ทอดยาวเหลือขยับจนเกือบจะชิดและตา
อ่ะใส่รหัสแล้ว ใส่รหัสแล้ว อันนี้เปิดได้อะไรอ่ะ
เวลานี้ก็มีแค่เพียงเรา
ทิ้งแม่งเลยเหี้ย
ใกล้กัน
อันนี้ไม่รู้ว่าได้อะไร ผมไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลยอัปเดตอะไรเลยนะผมโง่
ชิดจนสัมผัส เธอนั้นโอ้
เลือกอะไรดีวะ นี่ดีกว่าเนาะ
ฉันคิดว่ามันคงดีถ้าเราได้ยืนนั่งห่างกันชิดจนเกินไปอาจทำให้ใจลอยไป
เฮ้ย อ๋อมันได้ของเยอะ ต้องเก็บต้องเก็บ เคโกดังหมดอีก
ถึงไหน
โอ
ถึงแดน้อื่นไกลที่ไหน
อะไรของกูวะ อันนี้รวมไป อันนี้รวมไป
ก็ไม่เตรียมใจ
เชี่ยนี่ไม่ทิ้งดีกว่า
กับเหตุการณ์นี้ฉันคิดว่าคงดีถ้าเราได้ลองรู้จักพูดทักและทายกัน
ไว้ซ่อมเซ็ต เก็บไปก่อน อ่ะ
เข้าข้างกายเธอ
เฮ้ย มึงจะชนกูไหมวะ
คนที่ไหนเธอไม่มีแฟนใช่ไหม
อ้าวไอ้เหี้ย กูรับไม่ได้เลย
พูดไหม
เฮ้ย
โอ้
อ้าวเฮ้ย
เธอเธอ
เอา รับได้ทีละคนเหรอ LE เฮียอะไรไม่เล่นหรอกไอ้สัตว์ ได้ดิได้ดิเฮีย เฮียนี่เล่นลิ้น
รถเคลื่อนไปบนทางใครบางคนผ่านมา
อันนี้แลกเปลี่ยนไม่ได้หมดเลยนะครับ
เขาขึ้นและเดินขยับจนเกือบชิดหน้าตา
แบตเอามาใส่ไอหัวดีกว่ารับหัวมาแล้วใส่แบต
เวลานี้ก็มีแค่เพียงเราที่อยู่
เฮ้ยมึงรับนานเกินอ่ะ
ใกล้กัน เกือบชิดจนสัมผัสเธอนั้น
กูจะรับรางวัลเฮ้ย
ฉันคิดว่ามันคงดีถ้าเราได้
ออกหน่อยครับ
ยืนห่างๆกัน
อัดคลิปอยู่เดี๋ยวคลิปยาว
ทำให้ใจลอยไป ถึงไหนถึงแดนดินไกลที่ไหน ได้เตรียมใจ กับเหตุการณ์นี้ฉันคิดว่าคงดีถ้าเราได้ลองรู้จักกัน
อ่ะ สัตว์ อะไรวะเนี่ย
เธอกัน บางครั้งเธอคนที่ไหนเธอมาเป็นแฟนฉันไหมคงพูดยากเกินไปโอ้เธอ
ที่อะไรวะ
เธอ สวัสดีครับทุกท่านมองตรงไปจะเห็นดวงดาวนับตลอดวินาทีนี้คงใกล้จะเข้าหน้าหนาว
เวล45ไป
ฉันคิดว่ามันคงดีถ้าเราได้ยืนห่างๆดูชิดจนเกินไป
เวล 45 ไป 50มันไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ
ทำให้ใจ
เนี่ยอันนี้ผมวิ่งเต่าทองไป 2 ตาเอง
ลอย ไป ที่ไหนถึงแดนดินไกล
เวลลดขึ้นมานี่ เวลคนขึ้นมาเนี่ยไม่ยากอ่ะมันไม่ยากอ่ะถ้างั้นเขาจะ 13 ชั่วโมงตันกันได้ไง
ที่ไหน คงได้เตรียมใจ โอ้
เฮ้ย
baby เธอ
เห็นปะเนี่ย
อยู่ในนี้
เสร็จยังครับ เอ๊ะทำไมกูรับไม่ได้วะมันรับได้ทีละคนหรือยังไงวะหรืออะไร รอไปไอ้เหี้ย อ๋อเบ้ากูอีกอ๋อ เบ้ากูอีก
มันแค่ไม่ถึงเลยเธอ คนที่จะเปลี่ยนฉันไปให้เป็นคนเหมือนเธอ
เอ้ามันใส่เซ็ตแล้วแต่มันเบ้ากูทำไมวะ
สิ่งที่เห็นไม่เป็นไปอย่างที่คิด
เฮ้ยไอ้เหี้ยหรือเอาท่อดีวะ
ดีอยู่แล้วก็ดีฉันบอกไม่ถูกตอนที่ตื่นมา see your smile กอดไม่ก็ยังน้ำ
เฮ้ยได้ท่อนี้เลยเหรอวะ
you shaking my whole life ลืมไปหมดเลยว่าเมื่อคืนฝันร้าย ถ้าเธอก็คิดเหมือนที่ฉันคิด You and me we got the same vibe แค่ฉันมีเธอ ก็จบที่เธอตรงนี้ไม่มีใครไหนสะกดที่ใจฉันยอมตลอดไป
อ่ะกูรับไม่ได้ครับ กูรับไม่ได้ครับไอสัตว์
เธอคนเดียวที่ทำให้ชีวิตฉันมัน alright
คือเหี้ยอะไรอ่ะทำไมกูรับไม่ได้วะ
เขาทำให้โลกของฉันนั้นสดใสดีอย่างขาดมีเธอ